สวยแล้วอะตอมิกซามูไรเจออสูรข้างขึ้นลำดับที่หนึ่งอย่างโคคุชิโบอะตอมิกจะรอดหรือเปล่า งานนี้มีจบไม่สวยอย่างแน่นอน ครับสวัสดีแฟนๆชาวอนิเมะทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มีประเด็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นผู้ที่ใช้ดาบด้วยกันเองนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นการดวลเดือดของเทพซามูไรทั้งคู่เลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าต้องขอบคุณน้องที่ขอมาเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับที่ขอมาแล้วเนี่ยพี่นะครับก็เพิ่งจัดทำขึ้นมานะครับน้องๆคนไหนนะครับที่ขอมาเนี่ยแล้วพี่เนี่ยยังไม่ได้ทำให้นะครับพี่ก็จะพยายามไล่ทยอยทำให้ทุกตัวละครที่ขอมาครับแต่อาจจะไม่หมดนะครับทุกคนแต่ก็จะทำให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะฮะและซึ่งวันนี้นะครับเป็นคำขอของน้องคนนี้นะครับที่เป็นผู้ถูกเลือกนะครับซึ่งน้องเขาเนี่ยก็ขอมาว่า
พี่ชายฮะ ผมขอโคคุชิโบเนี่ยปะทะกับอะตอมิกซามูไรนะครับ วงเล็บตอนดาบทานตะวันนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ดาบตะวันล่าสุดทีครับ ผมสงสัยมากเลยนั่นนะ ช่วยจำให้ผมหน่อยนะครับพี่ชุย
โอเคนะครับจัดไปเลยซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยว่าสเกลที่เราจะใช้วัดในวันนี้เนี่ยก็จะมีทางด้าน Strength Speed Durability Ability ไอ คิว Experience Skill และก็ Hack นั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นสเกลทั้งหมดที่เราจะใช้วัดในวันนี้นั่นเองนะครับเพื่อให้รู้ผลว่าสองคนนี้เนี่ยใครมันจะแน่มากกว่ากันนะครับระหว่างตัวของโคโคชิโบกับอะตอมิกนั่นเองนะครับและก่อนจะเข้ารับชมคลิปเนี่ยหากใครยังไม่กดติดตามนะครับทุกคนพี่ก็ฝากวอนกันกดติดตามกันด้วยนะครับเริ่มแรกนะครับเราเนี่ยก็มาดูทางด้าน Strength กันเลยดีกว่าว่าเราควรจะให้ใครดีตรงนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่า Strength ตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของ Atomic Samurai ใน feat ล่าสุดที่ปะทะกับ Black Sperm นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็น feat สุดท้ายแล้วนะครับของ Atomic Samurai เนี่ยที่เรียกได้ว่าสุดยอดเป็นอย่างมากเลยนะครับแม้ว่าการต่อสู้เนี่ยผลจะออกมาว่าเป็นตัวของ Atomic ที่แพ้นะครับแต่ว่าตัวของ Atomic เนี่ยก็ทำเต็มที่แล้วก็สามารถสู้กับตัวของ Black Sperm เนี่ยได้อย่างสูสีเป็นอย่างมากเลยนะครับถ้าหากตัว Black Sperm เนี่ยไม่แยกร่างออกมาในหลายร่างนะครับหลังจากที่ Atomic Samurai เนี่ยฟันไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่า Black Sperm เนี่ยก็ดูท่าที่จะเสียเปรียบตัวของ Atomic Samurai เป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากความเร็วในการฟันของเขาและความรุนแรงในการฟันเนี่ยมากซะเหลือเกินนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ย feat ที่เด่นชัดมากกว่าเรื่องการฟันเรื่องความรุนแรงเนี่ยเรื่อง strength ความแข็งแกร่งทางกายภาพเนี่ยตัวของ Atomic เนี่ยจะเหนือซะมากกว่านะครับแต่ก็ใช่ว่าตัวของ Atomic เนี่ยจะเหนือมากกว่าโคโคชิโบด้านกายภาพมากซะทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของโคโคชิโบก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับด้านทางกายภาพของเขาเนี่ยซึ่งพวกเราจะเห็นภายใน phase ตอนที่โคโคชิโบนะครับปะทะกับซาเนมิเอยนะครับโมอิจิโร่เอยนะครับและตัวของเกียวเมเอยนะครับและก็น้องของซาเนมินะครับแต่กระนั้นเนี่ยนะครับมันคงยังไม่พอสำหรับตัวของโคโคชิโบนะครับที่จะล้ำหน้ามากกว่าตัวของอะตอมิกซามูไรใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าตัวของอะตอมิกซามูไรเนี่ยเข้าปะทะกับแบ็กสเปิร์มเนี่ยตั้งหลายตัวนะฮะเรียกได้ว่าเฮียแกเนี่ยงอกมาเรื่อยๆเลยนะครับงอกไม้อะตอมิกซามูไรเนี่ยฟันแล้วฟันอีกนะครับโอ้โห เยอะเป็นอย่างมากเลยนะครับอะตอมิกซามูไรเนี่ยยิ่งฟันแรงและขาดเยอะเท่าไหร่เนี่ยตัวของแบ็กสเปิร์มเนี่ยก็ยิ่งเผยออกมามากนะครับรวมทั้งการทำลายรอบด้านข้างเนี่ยหรือสถานที่การต่อสู้ของเขานะครับเรียกได้ว่าพังยับเยินกันเลยทีเดียวนะครับสู้กันยังไงนะครับให้พังขนาดนั้นนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยมีความแข็งแกร่งพอๆกันเลยนะครับและตัวของแบ็กสเปิร์มเนี่ยก็สมแล้วนะครับที่เป็นภัยพิบัติระดับน่ากลัวขนาดนั้นนะฮะเพราะงั้นนะครับการที่ตัวของอะตอมิกเนี่ยต่อสู้กับตัวแบ็กสเปิร์มเนี่ย feat มันจึงเด่นชัดมากกว่าผมจึงให้ด้าน strength เนี่ยไปทางด้านอะตอมิกนะครับทุกคนเอาละครับมาดูทางฝั่งทางด้าน speed กันเลยดีกว่าตรงนี้เนี่ยเราคงไม่ต้องลุ้นหรอกนะครับว่าใครเนี่ยมันเร็วกว่ากันนะฮะแน่นอนว่าเป็นตัวของอะตอมิกเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับอะตอมิกเนี่ยฟันด้วยความรวดเร็วเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วเนี่ยได้เป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าที่เด่นๆเนี่ยก็คงจะเป็น Attack Speed ของเขาแหละแต่ผมเนี่ยจะรวมใน speed ด้วยเลยละกันนะครับเพราะว่าตัวของ speed เนี่ยยังไงซะตัวของอะตอมิกเนี่ยก็มีความเร็วมากกว่าตัวของคุชิโบในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับจาก feat ที่แล้วมาเนี่ยตัวของอะตอมิกเนี่ยเคลื่อนไหวและฟันด้วยความเร็วสูงเป็นอย่างมากเลยนะฮะกลายเป็นผงเลยก็ว่าได้นะซึ่งเอาจริงๆนะครับ feat ที่ฟันและเป็นผงเนี่ยของโคคุชิโบก็มีเหมือนกันนะฟันใครเหรอครับฟันโยรุอิจิตอนแก่ยังไงล่ะครับทุกคนมันแค้นน้องมากนะครับมันก็เลยฟันซะแบบเละจนไม่เหลือชิ้นดีเลยก็ว่าได้นะครับแต่นั่นเนี่ยก็ถือว่าช้ากว่าตัวของอะตอมิกอยู่นะครับถ้าดูจาก feat โดยรวมแล้วแล้วก็ยังไงซะตัวของอะตอมิกเนี่ยก็ยังมีความเร็วที่เหนือกว่าอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเพราะงั้นด้าน speed ตรงนี้เนี่ยตัวของคุชิโบนะครับยังไม่ทันตัวของอะตอมิกเลยนะครับทุกคนต่อมาเนี่ยทางด้าน durability นะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องมอบกับตัวของอะตอมิกเช่นเดิมเลยนะครับเพราะอะไรตัวของคุชิโบเนี่ยเป็นถึงปีศาจเลยนะเป็นถึงอสูรเลยนะทำไมถึงไม่ให้ความอึดกับคุชิโบกันล่ะคุชิโบเนี่ยไม่ได้ความอึดไปหรอกนะครับจริงๆเนี่ยมันจะได้การฟื้นฟูไปเสียมากกว่าเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยความอึดเนี่ยผมขอให้ตัวของอะตอมิกซามูไรที่ปะทะกับแบล็กสเปิร์มจนน่วมเลยแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเฮียแกเนี่ยรับหมัดตุ๋ยของแบล็กสเปิร์มเนี่ยตั้งหลายหมัดนะ <laughs> น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะตัวของอะตอมิกนะครับโดนตัวแบ็กสเปิร์มเนี่ยตุยเอาตุยเอานะครับก็เรียกได้ว่าเจ็บสาหัสพอสมควรอยู่แล้วก็มีความอึดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับที่สามารถทนการโจมตีนั้นได้ซึ่งแน่นอนว่าภัยพิบัติระดับนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงมองว่า durability หรือความทนทานของอะตอมิกเนี่ยยังมีมากกว่าตัวของโคคุชิโบอยู่ในระดับระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าโคคุเนี่ยแม้ว่าจะเป็นอสูรก็จริงนะครับแต่เฮียแกเนี่ยเน้นฟื้นฟูเสียมากกว่าถ้าถามว่ารับการโจมตีแบบไม่ฟื้นฟูเนี่ยใครจะเจ็บมากกว่านะครับผมตอบตรงนี้เลยว่าโคคุชิโบเนี่ยน่าจะอาการสาหัสมากกว่านะครับถ้าไม่มีการฟื้นฟูนะฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยจึงให้ความทนทานเนี่ยไปทางด้านของอะตอมิกนั่นเองต่อมานะครับก็ต้องมาดูกันที่ ability กันเลยดีกว่านะครับ ability ตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของโคคุชิโบเลยแล้วกันนะครับเพราะอะไรทำไมถึงมอบให้กับตัวของคุชิโบกันล่ะจริงๆแล้วนะครับตัวของคุชิโบเนี่ยมี ability ที่น่ากลัวและก็เยอะมากกว่าตัวของอะตอมิกซามูไรนะครับอย่างเช่นปราณจันทรานะครับทุกคนรู้ดีใช่ไหมครับว่าปราณจันทราเนี่ยมีกี่รูปแบบตรงนั้นเนี่ยผมก็ขอจะไม่เล่าแล้วกันแต่ผมเนี่ยจะมาเล่าอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือดวงตาของคุชิโบเนี่ยสามารถมองเห็นกล้ามเนื้อการเคลื่อนไหวได้เลยนะครับเรียกได้ว่าดวงตาของเขาเนี่ยไม่ได้มีไว้เล่นๆเลยนะครับและตรงนี้เนี่ยเขายังมีความสามารถในการกำหนดลมหายใจหรือลมปราณอีกด้วยเช่นกันนะครับรวมทั้งการอ่านการโจมตีเนี่ยของศัตรูเนี่ยได้อย่างแยบยลเลยทีเดียวเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยโคคุชิโบ จึงได้ไปนะครับจริงๆเนี่ยเฮียแกก็ได้ไปตั้งแต่ ability ของปราณจันทาแกแล้วล่ะครับมีตั้งหลายกระบวนท่านะครับทุกคนต่อมานะครับทางด้าน ไอ คิว แล้วก็ Experience ตรงนี้เนี่ยผมขอรวบเลยแล้วกันนะครับว่าใครจะเป็นคนได้ตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องมอบกับตัวของโคคุชิโบเลยนะครับโคคุชิโบเนี่ยกล่าวกันว่าเป็นอัจฉริยะเนี่ยรองจากโยริอิจิแต่สมัยเด็กเลยนะครับยันมาตอนโตเนี่ยเขาก็ยังเป็นอัจฉริยะด้านการต่อสู้ผู้ใช้ดาบเหมือนเดิมเลยนะครับเรียกได้ว่าหัวไวฉลาดอีกต่างหากเลยนะครับโคคุชิโบเนี่ยแถมประสบการณ์เนี่ยก็มากเลยนะครับเพราะว่าเป็นอสูรเนี่ยอยู่มาแล้วหลายร้อยปีนั่นเองเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยจึงต้องให้อย่างเด่นชัดเลยนะครับทุกคนต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน skill นั่นเองนะครับทักษะตรงนี้เนี่ยผมขอว่ากับตัวของ Atomic Samurai เลยละกันนะครับทำไมถึงไม่มอบให้กับตัวของโคคุชิโบล่ะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าโคคุชิโบเนี่ยมี experience มากกว่าก็จริงนะครับมีประสบการณ์ในการฝึกเนี่ยมากกว่าก็จริงแต่ความคล่องแคล่วในการใช้ดาบและการฟันเนี่ยตัวของ Atomic เนี่ยจะมีมากกว่านะครับทุกคนทันสังเกตกันหรือไม่นะครับว่าตัวของ Atomic เนี่ยเวลาใช้ดาบในการฟันเนี่ยตัวเขาจะคิดวิเคราะห์แล้วก็คาดคะเนถึงการฟันนั้นๆด้วยนะครับและทักษะดาบของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยจึงควรเป็นของเขานะครับทักษะหรือ skill การใช้ดาบเนี่ยโคคุชิโบยังด้อยกว่าพอสมควรเลยนะครับมาดูทางด้าน skill สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับซึ่งก็คือ hack นั่นเองนะครับหรือความโกงตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องว่ากับตัวของโคคุชิโบเลยแล้วกันนะครับเพราะอะไรทำไมถึงมอบกับตัวของโคคุชิโบกันล่ะเพราะว่าตัวของโคคุชิโบเนี่ยเป็นอมตะนะครับเป็นอสูรที่เป็นอมตะเลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าภายในเนื้อเรื่องเนี่ยบอกเกริ่นมาเลยนะครับว่าตัวของโคคุชิโบเนี่ยเป็นอสูรที่รองแค่มุซันเพียงแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าโคคุชิโบเนี่ยเขาเข้าใกล้คำว่าอมตะมากที่สุดนะครับอมตะในที่นี้ก็คือโดนดาบฟันคอขาดก็ไม่ตายนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นดาบนิจิรินเนี่ยต่อให้ฟันคอขาดตัวของโคคุก็จะไม่ตายนะครับถ้าไม่โดนแสงแดดนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งก็มีตรงนี้เนี่ยเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะฮะเพราะว่าโดนดาบที่ทำจากแสงพระอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ตายนั่นเองต้องโดนแสงพระอาทิตย์โดยตรงนะครับถึงจะตายเพราะงั้นตรงนี้เนี่ย hack นะครับความอมตะผมจึงให้ตัวของโคคุชิโบไปนั่นเองนะครับและการฟื้นฟูที่รวดเร็วของเขานั่นเองเอาละครับมาฟังสรุปกันเลยดีกว่าว่าสรุปแล้วเนี่ยใครจะเป็นคนที่ชนะนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าด้านสเกลพลังเนี่ยที่เราจับมาในวันนี้นะครับสเกลพลังสองคนนี้เนี่ยก็จะเท่ากันใช่ไหมล่ะครับแต่ถามว่าใครแพ้ใครชนะเนี่ยตัวของโคคุชิโบเนี่ยจะแพ้นะครับถ้าหากถูกตัวของอะตอมิกซามูไรเนี่ยยื้อจนถึงเช้านะครับหรือฟันเป็นผงเนี่ยไปเรื่อยจนยันเช้านะครับเรียกได้ว่าตัวของโคคุชิโบเนี่ยก็สามารถพ่ายแพ้ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยในคลิปนี้นะครับตัวของอะตอมิกซามูไรเนี่ยจึงชนะไปนั่นเองนะครับสเกลพลังเนี่ยยังห่างกันพอสมควรอยู่นะครับด้านกายภาพเนี่ยตัวของอะตอมิกซามูไรเนี่ยนำเยอะเสียเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านความแข็งแกร่งนะครับด้านความเร็วเนี่ยโคคุชิโบยังสู้ตัวของอะตอมิกไม่ได้เลยนะฮะทุกคนเนี่ยมีแนวการคิดวิเคราะห์เป็นยังไงกันบ้างครับแตกต่างจากพี่หรือว่าเหมือนพี่หรือเปล่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นบทวิเคราะห์เพียงเบื้องต้นจากความสามารถของตัวละครนั้นๆนะครับแน่นอนว่าเป็นความสามารถที่อ้างอิงจาก feed โดยตรงทั้งหมดเลยนะครับสุดท้ายนี้แล้วนะครับหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีแอนิเมชั่นขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบา ย